ก็วันนี้มาอยู่กับผมกับเกมเดิมนะฮะเพิ่มเติมคือ มีพวกพ้องนะครับ ซึ่งพวกพ้องก็ไม่รู้จะเล่นต่อกับเราหรือเปล่านะ ใช่ พอเราเข้ามาก็มีใครสักคนยืนอยู่นะ เป็นหมา เอ๊ะหนู แล้วเราก็มีพวกโง่ๆหนึ่งอัน ช่วยกันขุดนะ ฉันจะไม่เหงานะเพราะฉันมีเพื่อนฝูง มั้ง ตอนแรกเข้ามา4คนนะแล้วตอนนี้เหลือแค่คนเดียวนะ ขุดให้เพื่อน <laughs> ขุดให้เพื่อน ฝังเพื่อน ฝังหนูกบลงไป ฝังทั้งเป็น พลังงานต่ำเกินไปงั้นเหรอ ฉันกำลังจะตายสินะ เงินมันรวมกันปะวะ ผมสงสัย ใช่ เงินรวมกัน มันเป็นเรื่องที่ดีอะ หน้ามืดแล้วนะ <laughs> หน้ามืดเลย ล็อกเจ็ตแพ็คเพื่อนลงมาในรูแล้ว <laughs> จะขึ้นได้ <laughs> เอาแค่นี้ดีกว่าเพื่อนจะขึ้นได้หรือเปล่า เพื่อนออกแนวขึ้นไม่ได้ <laughs> อะแม่งกินหมดต่อหน้าเลย บ้าเอ้ย เผลอพั่วไปเลย ฉันจะช่วยนายขุดเองไม่ต้องกลัวไว้นะ โทษทีนะ ฉันไม่มีพลังงาน เชี่ยมีพลังงานอ๋อ โอเค มาแล้วพลังงานของฉัน แล้วมันเติมให้เองดิ เค้กอะไม่รู้อะ ฉันมาแล้วนะเพื่อน แต่เราออกไม่ได้เดี๋ยวเราไม่มี jetpack อะ แต่ฉันจะ ขุดทางออกให้นายนะ เราออกไม่ได้เหรอเพื่อนทำไงอ่ะ <laughs> เฮียกระโดดมาเอาเพื่อนแม่งมีของกินด้วยเราออกไม่ได้ <laughs> หัวติดพลังงานจะหมดแล้วน่ะ ไม่เรากำลังจะตาย เพื่อนเรากำลังจะตายนะเพื่อนเอ๋ย เพื่อนออกเร็ว พุดออก <laughs> เพื่อนเรากำลังจะตายแล้ว ฉันก็อยากเปิดไมค์นะแต่ฉัน ไม่รู้จะเลื่อนไปข้างบนได้ยังไงอะ พูดเร็วเพื่อนเรากำลังจะตายกันแล้ว นี่สินะ อากาศบริสุทธิ์ เต็มที่เลยเพื่อนจะไปทำอะไรก็ทำฉัน จะขุดหาของแถวนี้ก่อนนะ ถ้าขายนะ ไม่งั้นเราจะตายกันหมดนะ โอเคเราบอกเต็มละขายก่อน อนาถวะมา4คนไงเหลือ2คนก็ไม่รู้ เพื่อนเขาลงไปข้างล่างแล้วนะใช่ฉันจะลงตามนายไปแล้วกัน รูนี้ลงไม่ได้เหรอเอาลงได้นี่ ลืมเจ็ตแพดนะ เชี่ยออกทางไหนวะ ชิบหาย อ๋ออยู่นู่น ไอ้เชี่ยบั๊ก ออกไม่ได้ พอเราจะขึ้น มัน ขึ้นได้จริงปะวะ อ่ะผมสงสัยละ ไม่ <laughs> ขึ้นไม่ได้ ต้องรอพลังงานเต็มอีกรอบ หัวมันติดอ่ะ ออกได้สักที ให้ตายเลย ขายอย่างเดียว ขายล้วนๆ เฮ้ย เพื่อน อะไรวะ มีไฟด้วยเหรอ เฮ้ย มันจีบีเจ็ตแพดไอ้เหี้ย คนรวยนี่หว่า เราไม่มีเจ็ตแพดอะ เราแม่งยาจก ยาจกทุกเกมเลยที่เป็น Roblox นะ เติร์ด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  เพื่อนอยากซื้ออะไรซื้อไปเลยเต็มที่เลย ฉันขุดให้พวกนายเอง อ๋อ แสดงว่าอัพหนึ่งคนมันก็จะได้ทั้งคู่เหรอ อ๋อ ก็เป็นเรื่องที่ดีสิครับ ใช่ กับพอกระเป๋าเราตอนแรกมันมี14 ตอนนี้มี18แล้วเนี่ย กินโชว์เลย เพื่อนเอานายออกขี้เกียจละ เริ่มให้ ผมหาคนเดียวแล้วเนี่ย โอเค เราจะรวยไปด้วยกันเพื่อน นายเป็นคนดีจริง นายชื่ออะไรนะ อะไรนะ แจ็คหุ่น คนชาติไหนวะ เกาหลีอะ จริงๆอ่ะตอนเข้ามา4คนอ่ะมีผู้หญิง2คน <laughs> เหมือนผู้หญิงเขาจะไม่ชอบนะเหมือนเขาจะมาเล่นของเขากันเองอ่ะไม่รวมเราด้วยนะเรา2คนมันเป็นส่วนเกิน เป็นส่วนเกินในชีวิตเธอ ที่เธอไม่ต้องการโอ้เย่ นางเบิดอีกแล้วเนี่ย100กว่าแล้วเพื่อนจะซื้ออะไรซื้อเลย เต็มที่เลย เต็มเอก เพื่อนซื้อเจ็ตแพดเนี่ยแล้วแม่งลอยละลิ้วเลย เพื่อนเขากำลังไถ่ข้างบนเราจะลงไปในรู ขวางเกะกะ ตัวเรายัดเข้าไม่ได้เราต้องขยายรู มาแล้ว เพื่อนลงมายังเพื่อนลงมาแล้วเราก็ว่าเพื่อนไปแล้ว ใช่แต่ รวย ซื้ออะไรบ้าง พลังงาน ไม่เจ็ตแพด ก็ไม่ ลงมาขุดข้างล่างกันดีกว่าเพื่อนโอ้โหบินไปบินมาเป็นลิงเลย เต็มเร็วอีกแล้วนะ เล่นด้วยกันแบบไม่ต้องพูดโหโคตรชิล <laughs> มันชิลอะเล่นคนเดียวเว้ยเพราะว่าแม่งขุดแบบเจอปุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะเออ ดูเด็แม่งหินโคตรเยอะเยอะไปไหนเนี่ย ลงเหมืองกันละ นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ นี่คือกำแพง ใครเขามาขุดรูเลยวะเพื่อนอ่ะ อ๋อมันตัวอะไรอ่ะ เฮียซอมบี้อ่ะ มีกี่ตัวเนี่ย มีซอมบี้ด้วย โอ้โหเพื่อน ไปเจอซอมบี้ จุด spawn อ่ะ ได้จุด spawn ซอมบี้ว่ะผมตีก่อน โอ้โหจะแตกไหมเนี่ย หน้าละมืดแล้วเด้ เอาเก็บได้ด้วยเหรอ เชี่ยมาอีกแล้วว่าโอ้ my god ฉันกำลังจะตายใช่ไหมฉันกำลังจะตายใช่หรือเปล่า ไปรับไหนอะไปรับอะไร อุ้ยมาจากไหนวะ ล่อไปหาเพื่อน เชี่ยเพื่อนหายชิบหายแล้ว ขอขึ้นก่อนละ พลังงานหมดนะขอขึ้นสิครับขึ้น อุ้ยเชี่ยขึ้นไม่ได้ อุ้ยโดนลุม ตายไหมเนี่ย ไม่ตายหรอกมั้งไม่รู้ <laughs> ขึ้นไม่ได้ทำไมอ่ะ กลับได้ที เรามีตายปะวะแต่ไม่รู้เอ้ยมีนี่ว่ามีหลอดเลือดด้วยเพิ่งเห็น มุมขวาบน เพิ่งเห็นมีหลอดเลือดด้วย สู้แบบแรงๆอ่ะเอาไปเพื่อนเลย อ่ะ jetpack ไปเลย มาแล้วมาช่วยแล้วจ้า เดี๋ยววะมันมีที่ให้ตีอยู่นี่แตกไปแล้วเหรอ เออเพื่อนแม่งตีแตกไปแล้วหรือเปล่าวะอยู่ตรงนู้นนะ ตรงไหนวะ ไม่แตกไปแล้วมั้งไม่รู้ ยังนี่หว่า นี่แหละเกมตีมันต้องอร่อยแบบนี้ป่ะเออ ไม่ใช่มาเกมรถไฟแม่งตายเอาตายเอา ไม่ใช่แม่งเกิดไปเรื่อยๆนี่หว่าถ้าเราเก็บปุ๊บแม่งเกิดเลย ห้ามเก็บ โอเคมันอัปเกรดสะพายหลังมา ไอ้สตรีนี้ให้แตกเลยเองเหมือน Roblox แหละ แตก ไม่เกิดแล้วเด็ แม่งเวียนหัวแล้วเมาส์เร็วเกิน ก้อนอะไรวะ กำแพง กำแพง เพื่อนเอาตังค์ซื้ออะไรวะหายหมดเลย เป่าเต็มแล้วกลับก่อน ปวดแขน เล่นนานๆปวดแขนหนักเลยโอ้ยเงิน ร่ำรวยเงินทอง กินเลย ต่อหน้าเพื่อนไปเลยช็อกไปเลย โอ้หาจากไหนวะ 2,000 อันนี้มันโปรวะเนี่ยผมเล่นกับ pro player อะนะโปรเกมนี่อะ แล้วแม่งขุดมัน <laughs> ขุดเป็นตุนเลย เชี่ยซอมบี้พ่อมึงขึ้นมา What the fuck มาหาพ่อมึงเหรอฮะ ฮะ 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 เต็มเลยข้างล่าง ไอ้เชี่ยจะตกหมดแล้ว ใหญ่ลู ฉันเมื่อยนะ เฮ้ยได้แร่ทองเหรอ เต็มนะ ลงไปเสี่ยงตีนไหมมันจะมี เอ้า เพื่อนมากดไปแล้วเหรอโอ้ my god 8 โมงเช้า ซอมบี้ไหมเนี่ย เพื่อนหายไปไหนอะ เพื่อนมันก็ยังอยู่นี่จะบอกว่าตายไปแล้วนะ ฮะ อ๋อไม่ตายไม่ตายมันอัปเกรดพัวอยู่ อุ๊ย ไอ้เชี่ยเอ้ยโดนอีกแล้ว <sighs> จะรู้ได้ไงวะ เวรกรรมแตก